เรื่องนี้กรณีที่เพจชื่อดังเนี่ยได้เผยถึงดาราคนหนึ่ง ขับรถชนน้องวัยรุ่นหญิงจนแขนผิดรูปไปเลย แล้วก็มีการบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยโทรไปคู่กรณีบอกว่าจ่ายไหวแค่ 10,000 บาท ล่าสุดโหนกระแสที่ผมเล่ากันไปเมื่อสักครู่นี้แหละ ก็ต่อสายตรงถึงคู่กรณีที่พูดถึงคือคุณขุน ชานนท์ ซึ่งคุณขุนเองเนี่ยก็บอกว่า ค่าใช้จ่ายผมขอต่อราคาได้ไหม 20,000 บาทได้ไหม หลังจากสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งมวลออกมาแล้วคือ 30,000 บาท แล้วก็บอกปิดท้ายนะครับว่าขอโทษผู้เสียหาย ด้านพี่หนุ่มก็เลยบอกว่าอ่ะขอ 20,000 ใช่ไหมงั้นอีก 10,000 ที่มันขาดไปเนี่ยพี่หนุ่มจ่ายให้ฮะ
พอดีมันข้างหน้ามันเป็นไอ้ทางเขาเรียกทางแยกอะฮะ แยกคือเขาทำทางอะพี่เป็นทางเบี่ยงอะ
อืม
ผมก็เลี้ยวซ้ายทางเบี่ยงเพื่อที่จะเข้าทางหลัก คราวนี้น้องเขาก็มาชนประตูหลบประตูผมอะครับด้านซ้ายแล้วเขาก็ล้ม คราวนี้ผมก็จอดไฟกระพริบไว้เสร็จปุ๊บนะฮะก็คราวเนี้ยผมก็ไปแบกมอเตอร์ไซค์เขาขึ้นมา
เนี่ยมีการตกลงค่าเสียหายกันไหมฮะคุณขุน
ยังนะครับผมก็ให้เบอร์ติดต่อแฟนผมไปนะฮะแล้วก็ให้เขาถ่ายบัตรประชาชนผมไปอะครับก็ดูถ้ามันผิดก็รับผิดชอบแหละครับ
คุณแม่ก็อยากจะไกล่เกลี่ยนะคะ คุยกันดีๆ เมื่อคุณออกมาคุยกับคุณแม่แล้วอะค่ะ แม่ก็ไม่อยากดำเนินคดีความไม่อยากเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นลงขึ้นศาลมันเสียเวลาทั้งสองฝ่ายเนาะ ก็ออกมาเคลียร์วันนี้คุณแม่นัดที่สน.หัวหมาก
ครับ
ไกล่เกลี่ยอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ก็คือร้อยเวรนะคะร้อยเวรผู้ใหญ่ของฝั่ง
ได้ได้ได้ครับ
ครับ
แม่ก็คือร้อยเวรที่สน.
ได้ครับ
เขาจะคุยให้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะแม่ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีคุณเลยค่ะ
ครับ
เป็นการบันทึกประจำวันค่ะ
ครับ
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 เรื่องนี้เดี๋ยววันนี้ขุนจะเดินทางไปไหมแม่เขาจะไปบ่าย 3วันนี้
ไม่ทันครับยังอยู่เพชรบุรีเลยครับ
ยังอยู่เพชรบุรีนะครับเป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับคือสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันผิดจริงขุนก็อาจจะต้องไปเอาคลิปอันนี้ลองให้ทนายทางฝั่งขุนดูนะฮะถ้าเกิดว่าทนายก็บอกผิดจริงพี่ว่า
ครับ ครับ ได้ ครับ
เราก็แมนๆนะเนาะแล้วก็สองเนี่ยพี่ก็มองว่าเราเองก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่อยู่ในวงการ
ครับ
อันนี้เขาเป็นประชาชนเราก็อาจจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือดูแลเขา
ครับ ครับ
29,078 บาท 30,000 กลมๆแต่เขาบอกเขาขอ 20,000 เขาขอ 20,000 ถ้าเกิดขุนจะช่วยเขาทั้งหมดเลยได้ไหม 30,000 เลย
20,000แล้วกันพี่ขอต่อ
20,000 นะแม่โอเคไหม
ได้ค่ะ เพราะว่าน้องคุณออกมาพูดกับคุณแม่แล้ว ค่ะ
เรื่องนี้คือจบเลย
ค่ะ จบตรงนี้ให้ทุกคนเป็นพยานให้สื่อเป็นพยานเลยคือจบ อย่าไปกล่าวถึงน้องเขาอีกทางเสียหายอย่างอื่นอีกค่ะ
ครับ
ก็คือจบ
ตกลงขุนให้ 20,000 นะ
ได้ครับเดี๋ยวโอนให้เลยครับ
แล้วอีก 10,000แม่ทำยังไง
แม่ก็จะหาเองค่ะ เพราะว่า
ไม่ต้องผมจ่ายให้
แม่เดินทางไปหาแบบ
ไม่ต้องไปเดินหาผมให้แม่กับน้องเลย
มาก็เหนื่อย ขอบคุณค่ะ
จะได้จบตรงนี้ไปเลย
ครับผมก็ขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับที่ทำให้ ไม่สบายใจนะครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ